เอามา อันนี้จะบอกให้รู้ว่ามันเงา ปกติจะมีแต่ดำด้านนะ ดำด้าน แต่อันนี้ดำเงานะ ของเรามีดำเงาด้วย ดำเงามีดำด้านมีสไตล์เนี้ยลูกค้าบางคนก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งว่าเฮีย เขาแจ้งเฮียว่ามาว่าเฮียหาดำเงาให้หน่อยเฮียเราต้องหา aluminium ดำเงาให้มันก็สวยดีนะครับ ขึ้น อันนี้สีเงาสแตนเลสเงาอันนี้ก็ aluminium ก็เงานะครับช่องไฟห่างประมาณ 1.5 เซนสวยดีนะภาพรวม เดี๋ยวถ่ายเสร็จติดตั้งเสร็จเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีนึงอันนี้คือดำเงา ลูกค้าชอบสีดำ เงา จะมีดำด้านดำเงานะสองดำ ดำด้านก็จะสวยไปอีกอย่างหนึ่งออกคลาสสิก แต่นี่ออกแบบ มันจะออกแบบไม่ใช่ไม่คลาสสิกแล้วเงาดำเงาเนี่ยออกแบบคือคนที่ชอบอ่ะแต่ บางคนก็บอกว่ารักษายากอ้าวจริงอ้าวจริงๆแล้วดำเนี่ยเป็นคนที่แบบ ดำนี่เป็นแบบว่ารักษายาก อย่าบอกว่าดำแล้วไม่รักษาความสะอาดนะไม่ใช่นะดำเป็นอะไรที่รักษายากมากนะเฮียมองดูแล้วรักษายากมากเหมือนรถยนต์น่ะมันเป็นความชอบของใครของมัน อันนี้เขาเรียกดำเงานะครับสวยออกมาแล้วสวยเดี๋ยวติดเสร็จอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับช่องไฟสวยๆไปเลยช่องไฟทีๆนะอันนี้คือดำเงาสวยๆนะครับใครสนใจชอบด้านหรือชอบเงาก็ บริการให้หมดทั้งสองสีนะใครชอบตัวไหนก็เลือกเอามีให้เลือกสองอย่าง โอเคคลิปนี้แค่นี้แหละสวัสดีครับ